สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็มาพบกับผมกับเรื่องของ LeetCode ในภาษา JavaScript กันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มาทำ LeetCode กันในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของตัว um, interval pattern กันก่อนนะครับผมตัว interval เนี่ยก็คือว่าชื่อเต็มๆของมันก็คือตัว merge interval เนาะแต่ว่าผมอยากจะย้อนมาก่อนว่า interval เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ตัว interval เนี่ยก็จริงๆแล้วมีรากฐานมาจากเรื่องของ operating system ในหัวข้อเอ่อ mutual exclusion นะครับผมที่เป็นในเรื่องของตัว task ต่างๆของฝั่งของ ซี พี ยู อะครับผมที่จะควบคุมในเรื่องของเอ่อ process เนี่ยให้มัน work แบบในรูปแบบของ concurrency กันนั่นเองนะครับผมโดยที่ว่ามันจะมีเรื่องของ ที หนึ่ง แล้วก็ ที สอง ก็คือว่าเป็น task ที่เริ่มต้นมีเวลาเริ่มต้นเท่ากับ ที หนึ่ง แล้วก็เวลาสิ้นสุด task ก็คือ ที สอง แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการกระจายตัว resource ฝั่งของ computation เนี่ยให้กับตัว task อื่นๆ นั่นเองนะครับผมนี่คือเป็นที่มาของตัว interval นะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นรูปคร่าวๆนะครับผมที่จะเป็น ที หนึ่ง เป็นบล็อก ผมจะ represent ตัวรูปภาพ ที หนึ่ง เป็น start time แล้วก็ ที สอง เป็นตัว end time นะครับผม ก็อันนี้คือจะเป็นรูปแบบ diagram รูปแบบที่ทุกคนจะเห็นได้ง่ายๆเนาะ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของตัว pattern merge interval ในเรื่องของตัวเวลาที่เราไปทำ LeetCode กันนะครับ แล้วผมจะ create task ออกมาเป็น สอง ตัวก็คือมี A กับ B นะครับผม ให้เราลองอนุมานว่าใน A กับ B เนี่ยมี start time แล้วก็ end time B ก็จะมี start time แล้วก็ end time เป็น represent เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองอธิบายกันเลยนะครับว่า merge interval เนี่ยมันคืออะไรนะครับ merge interval ก็คือการที่มัน combine ตัว time นะครับผมว่าว่าไอในแต่ละตัวของบล็อกของ task อะครับผมมันมีการ overlap หรือว่ามีการซ้อนทับกันยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างขอเลื่อนไปตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คืออทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับผมมีทั้งหมดหกเคสด้วยกันนะครับผมหกเคสหกเคสตัวนี้เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือที่เป็น task A กับ B ตรงนี้นะครับผมที่เป็น task A กับ B ตอนแรก เรามองว่าเราอะมีตัว time ตัว time ที่เป็น interval time อะครับผมเป็นบล็อก A แล้วก็บล็อก B ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยมีเวลาที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ผมสตาร์ทที่ หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็น สาม เพราะฉะนั้นบล็อกแดงตัวนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ไม่มีการซ้อนทับกันเลย ก็จะเป็น ห้า แล้วก็เป็น หก อะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้คือเป็นเคสแรกที่เป็นในรูปแบบของ non overlap ทั้ง สอง ตัวนี้ไม่มีการซ้อนทับกันเลยนะครับ อ่ะคราวนี้ในเคสที่ สอง ก็คือจะเป็นเคสที่ มีการ overlap กันตรงระหว่าง A กับ B นั่นเองนะครับผม โดยที่ว่าตัว B จะจบหลังจาก A นั่นเองนะครับผม ก็ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้ที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับผมมันจะบล็อกยาวถึงตรงนี้เนาะ ตัวนี้อย่างเช่น ห้า แล้วก็ตัวนี้ตัว task ของ B อ่ะเริ่มต้นที่ สาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเริ่มต้นที่เจ็ดอะไรแบบนี้ เราจะเห็นว่าตัวบล็อกนี้เนี่ย ตัว task task A ของเราอ่ะจบที่ ห้า มันเริ่มแต่หนึ่งถึงห้านะครับผม ส่วน task B มันเริ่มที่สามถึงเจ็ดนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการ overlap กันในส่วนของ สามถึงห้า ตรงนี้นะครับผมที่เป็นส่วนตรงกลาง เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีการส่วนของ overlap กัน ก็ส่วนของ overlap ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ สามถึงห้า นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่ สอง ของการ overlap ระหว่างตัว interval นั่นเองนะครับ อันนี้ต่อไปก็คือรูปแบบที่ A นะครับผมมี range ที่กว้างกว่าตัว B เนาะ range ที่กว้าง range ที่กว้างกว่ามองผมมองเหมือนว่าเป็นการ consume เข้าไปเลยแล้วกันนะครับผม ก็คือว่า A มี range ที่แบบคุม B ทั้งก้อนไปเลยนั่นเองนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เราเริ่มต้นที่ หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด นะครับผม แล้วก็ภายในมันมี สามถึงสี่ แบบนี้นะครับผม เราจะเห็นว่า ตัว B เนี่ยมันเป็นสีแดงเนาะ B คือสีแดง มันถูก consume ภายในตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเห็นว่า เอ้ย อ๋อ มันโดน ถ้าเกิดว่ามัน task มัน run แบบนี้ตามช่วงเวลาเนี่ย เราจะเห็นว่า B อ่ะ เสร็จก่อนเนาะ start ที่หลังแต่ว่าก็เสร็จก่อนด้วยนั่นเองนะครับ นี่คือเป็นรูปแบบของ A completely overlap นั่นนั่นเองนะครับ อ่า คราวนี้อันต่อไปเนาะ มันก็จะคล้ายๆกับตัวแรก เออไม่ใช่ตัวแรก ตัวที่สองครับผม แต่ว่า เอ่อ คอนเซ็ปต์ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวที่ B เนี่ยมันจะเริ่มก่อน A นะครับผม แล้วก็ อันต่อไปก็คือจะคล้ายๆกับตัวตัวนี้นะ ตัวที่ว่า A เอ่อ overlap ซ้อนทับแบบเต็มรูปแบบกับ B นะนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่า B อ่ะซ้อนทับกับ A เนาะ เป็นเป็นขั้วตรงข้ามกันนะครับ คราวนี้อันต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของ B non overlap กับ A นะครับผม ก็เราจะเห็นว่า B อ่ะมาก่อน A นะครับผม คราวนี้เราก็จะเห็นว่าไอ้ส่วนสาไอ้ไอ้ไอ้หกตัวเนี้ยเนี่ย ไอ้หกตัวเนี้ยมันจะเห็นว่า เอ้ย มันมีช่วงที่ เอ่อ มันเป็น cross multiverse กันอยู่นั่นเองนะครับผม ก็คือว่า ก็คือว่ามันจะมันจะเป็นขั้วตรงข้ามกันเนาะ เป็นการ opposite กันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองเรื่องของการจัดเรียงในอนาคตเนาะ เรามองเรื่องของการจัดเรียง เราสามารถที่จะมองได้แค่สามจากหกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีการจัดเรียงที่ดีนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า หก รูปแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับผม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมแค่ represent ว่าไอ้ตัว A มันเริ่มก่อน แล้วก็ B เอ่อ ไม่ใช่สิ A เป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็ B เป็นอีกชุดหนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ในเรื่องของตัว merge interval นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น คำอธิบายสั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับตัว pattern merge interval นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองทำโจทย์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับ merge interval pattern ในวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ